สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในช่วงบ่ายนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆตอนบ่ายนี้ทานข้าวกันหรือยังอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะครับ เพราะว่าต้นกับนิกเป็นห่วงสุขภาพนะครับ วันนี้มีแต่ของสวยๆบอกเลยว่ากรุแตกนะครับ กรุแตกมาหลายชิ้นเลย หวังว่าพี่ๆจะชอบแล้วก็ถ้าชอบแล้วอย่าลืมที่จะ กด ซี เอฟ นะครับ แล้วก็กดจองมาได้เลยทุกชิ้นเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณมีอย่างละชิ้นนะครับ ขายแล้วหมดแล้วหมดเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามช่องทาง YouTube เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงอัปเดตด้วย พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมของสวยๆกันครับ เรามาเริ่มกันที่แหวนมรกตแซมเบียประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดห้าสาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตแซมเบีย เจียระไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่มากๆเลยอยู่ที่ สามจุดเก้าห้า กะรัต พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร รวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสองสี่ กะรัต แบ่งเป็น เพชรกลมนะฮะ สิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดหกเจ็ด กะรัต ตกเม็ดละ สิบหก ตังกว่าเลยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมบาเก็ตนะครับ อีก สี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดห้าเจ็ด กะรัต ตกเม็ดละประมาณ สิบสี่ ตัง หน้าแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขาย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ชิ้นงานนี้นะครับ โดดเด่นด้วยตัวมรกตแล้วก็ตัวเพชรพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบโก้ดูดีมากๆเลย มรกตแซมเบียเจรไนเหลี่ยมเม็ดใหญ่จริงๆ สามจุดเก้าห้า กะรัต สีท็อปสี Vivid Green มีออร่านะครับ ข้างในของมรกตเขาก็จะมี เนื้อพลอยนะครับ ตามธรรมชาติอย่างที่พี่ๆเห็นเลย สีสวยจริงๆ เขียวกระจ่างใสโปรดสังเกตที่ออร่านะครับ ในเนื้อของมรกตที่เปล่งประกายออกมา ขับกับตัวเพชร เพชรเห็นเป็นเม็ด เม็ดใหญ่ขาวกระจ่างเล่นไฟดีบอกเลยนะคะ ว่างานสวยสมบูรณ์มากๆ มือหนึ่งนะฮะ ที่ทำมาเป็นพี่ที่ว่าเขาทำมาจากร้านจิวเวลรี่ชื่อดังนะครับ ทำมา สามแสน กว่า วงนี้ต้นบอกเลยว่าคุ้มแล้วก็โดดเด่นแน่นอน เหมาะกับพี่ๆที่จะไว้ใช้ใส่ออกงานนะครับ กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่แหวนบุษราคำบางกะจะแถวประดับเพชรกันบ้างครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดห้าหนึ่ง กรัมประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคำบางกะจะนะฮะ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสาม ตังค์ แบ่งเป็นเพชรกลม สิบแปด เม็ด รวมประมาณ หกสิบสาม ตังค์ แล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชรเหลี่ยม Princess นะครับ อีก สี่ เม็ด รวมประมาณ ยี่สิบ ตังค์ครับ หน้าแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รีบกดจองกด ซี เอฟ มาก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทัน ต้นบอกเลยว่าวงนี้ ถูกมากๆแล้วก็คุ้มมากๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูกันที่ตัวบุษราคัม บุษราคัมบางกระจะจะเป็นสีเหลืองนะฮะ แกมส้มแบบนี้ เล่นไฟวิบวับกระจ่างนะฮะ แล้วก็มีออร่าแบบที่พี่เห็นแบบนี้เลย สีสวยจริงๆฮะ สะดุดตาแน่นอน ขับกับตัวเพชร เพชรที่ประดับขาวนะฮะ เล่นไฟดีทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมปรินเซส โดยรวมเนี่ยเพชรสวยแล้วก็ช่วยนะครับ ส่องประกายให้กับตัวบุษราคัมเนี่ยมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นอยู่บนตัวเรือนแบบโก้หรูเรียบร้อยใส่ติดนิ้วได้เลย ตัวก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก้านแหวนหนาไม่บางครับ สวยงามจริงๆแหวนแบบนี้สามารถที่จะใส่ใช้งานกันได้บ่อยๆเลย ใส่ทำงานก็ได้กด ซี เอฟ มาเลยนะครับ เรามาต่อกันที่แหวนเพทายไขว้ประดับเพชรกันบ้างครับ ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดเก้าห้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยเพทายเขมรพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชร หก เม็ด รวมประมาณ ยี่สิบสี่ ตังครับ หน้าแหวนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสอง ราคาขาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท น่ารักดีงามมากๆเลยสำหรับแหวนเพทายวงนี้นะครับ เพทายเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเพทายเขมรสีฟ้านะครับ จะสีอ่อนกว่าใน ที่ต้นถ่ายรูปมาให้กับพี่ๆนะครับ อ่อนลงมานิดนึงครับสำหรับตัวเพทายเล่นไฟกระจ่างใสมากๆ แล้วก็จะขับกับตัวเพชร เห็นเป็นเม็ดเพชรขาวเล่นไฟดีเช่นกัน ตัวเรือนเนี่ยใส่กันง่ายๆน่ารักมากๆเลย เพทายนะคะเป็นหนึ่งในพลอยสำคัญมากๆเลยของพลอยนพเก้า คนไทยแต่โบราณมีความเชื่อว่าแสงอันระยิบระยับที่ส่องประกายมาจากเพทายเนี่ยเปรียบเสมือนกับแสงเพชรนะฮะ ช่วยส่องประกายแล้วก็นำทางสว่างนะคะ แล้วก็ความสดใสความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะมาให้กับผู้ที่ครอบครองเพทายครับ ชิ้นงานสวยแล้วก็มีความโดดเด่นด้วยตัวเพทายตัวเรือนของเขานะครับ บอกเลยว่าใส่กันง่ายๆไม่เกี่ยวเสื้อผ้าด้วย ใส่เอาเคล็ดใส่ติดนิ้วได้เลยครับ ราคาเบามากๆกดจองมาเลยครับ มาต่อกันที่แหวนหยกพม่าประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคน้ำหนักรวม สามจุดเจ็ดศูนย์ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยหยกพม่ามาคีแล้วก็เพชร สิบสอง เม็ด รวมประมาณ ยี่สิบเอ็ด ตังค์ หน้าแหวนอยู่ที่ สองจุดสาม คูณ หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขาย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานสวยวินเทจมากๆเลย แปลกตา สะดุดตาที่ตัวหยกพม่าก่อนเลยนะครับ หยกพม่าเนี่ยเขาจะเป็น หยก ทำเป็นรูปมาคีนะฮะ แล้วก็อยู่บนเรือนลวดลายสวยงาม เป็นเรือนทองงานเก่าครับ ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีข้างในก็มีตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมวิบวับแล้วก็ขึ้นกับตัวเรือนมากๆ ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แน่นหนาแข็งแรงแบบนี้นะครับ แหวนแบบนี้เป็นแหวนเพชรงานเก่านะฮะ ที่ใส่แล้วดูดีดูวินเทจ ใส่แล้วไม่เหมือนใครแน่นอน ใส่เสริมนะครับ สุขภาพแล้วก็โชคลาภได้เลย เพราะว่าหยกเนี่ยช่วยเสริมทางด้านปรับสมดุลให้กับร่างกายแล้วก็เรียกโชคลาภครับ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ เรามาเพิ่มความหวานกันต่อกับสร้อยข้อมือทับทิมสตาร์พม่าดิบประดับเพชรงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบเอ็ดจุดเก้าห้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสตาร์พม่าดิบพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับเพชรทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ด วัดหน้าเพชรได้ประมาณ สองจุดสี่ศูนย์ กะรัตหรือประมาณตกเม็ดละ สิบ ตังค์เลยนะครับ หน้ากว้างของตัวสร้อยข้อมือเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหก เซนติเมตร ความยาว สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานดีงานสวยจริงๆครับวันนี้นะฮะ เป็นงานกรุบ้านคนเลยที่ว่าได้มาเขาเก็บสะสมมาอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆ ชิ้นงานชิ้นนี้โดดเด่นด้วยตัวเรือนครับ เขาจะประดับด้วยทับทิมหลังเบี้ยเป็นทับทิมดิบสีหวานๆแบบนี้ ตัวทับทิมก็จะมีตำหนินะครับ ในเนื้อพลอยในหน้าพลอยบ้าง เพราะว่าเป็นทับทิมดิบ ดูที่ตะขอกันก่อนเลยตัวล็อกนะฮะ สมบูรณ์แล้วก็อย่างที่พี่เห็นเขาจะมีเหมือนตัวห่วงสองอันเนี่ยไม่ได้ชำรุดนะครับ เป็นการที่เจ้าของเดิมเขาเอาตัวสร้อยที่ว่าเป็นโซ่เหมือนโซ่ทองที่คล้องอีกชั้นหนึ่งอะเอาออกเพื่อว่าจะได้ใส่ง่ายๆ ตัวเพชรที่ประดับเม็ดละสิบตังค์เนี่ยบอกเลยว่าขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยโดยรวมสวยมากๆ คุ้มมากๆครับ แค่ตัวเรือนทองกับเพชรเนี่ย ก็เกินราคานี้แล้วนะครับ ทับทิมสตาร์พม่าดิบหลายๆเม็ดเนี่ยแถมไปเลย ถึงบอกว่าคุ้มมากๆ ถ้าพี่ๆรักงานเก่าแล้วก็สะสมงานเก่าห้ามพลาดเด็ดขาดเส้นนี้สวยจริงๆครับ กด ซี เอฟ มาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่สร้อยคอมุกอโกย่าตะขอเพชรกันนะครับ ตัวสายสร้อยเขาจะนำมุกอโกย่าหรือมุกญี่ปุ่นเนี่ยมาร้อยเรียงกับเส้นไหมนะครับ แล้วก็เชื่อมด้วยตัวตะขอทองประดับเพชร ตัวตะขอเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองสอง กรัม ประดับด้วยมุกอโกย่าเนี่ยจำนวน ห้าสิบหก เม็ด ขนาดของมุกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า มิล พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนนะครับ นอกจากนี้ยังประดับด้วยเพชรอีก สี่สิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัต ความยาวสร้อย สิบเจ็ดจุดสอง นิ้ว ราคาขาย สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ใส่ขึ้นคอใส่กับชุดออกงานบอกเลยว่าดูดีอย่าบอกใครเลยสำหรับสร้อยคอมุกญี่ปุ่นเส้นนี้ พี่ๆเห็นไหมครับว่า ราคาของเขาเนี่ยถูกมากๆ เส้นนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าพี่ๆกำลังมองหาซื้อสร้อยคอมุกอยู่นะครับ รีบกดจองมาได้เลย ถูกจริงๆ แค่ตัวตะขอเพชรเนี่ยเขาก็มีน้ำหนักแล้วก็คุ้มแล้วนะครับ ตัวตะขอเป็นเพชร เป็นตัวเรือนทองคำขาวเนี่ยน้ำหนักดีแล้วก็ฉลุลายสวยงามประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีครับ ตัวมุกอโกย่าที่ประดับเนี่ยก็สีสวยนะครับ มันวาวจะมีตำหนินะครับบนผิวมุกบ้างนะฮะ ตามธรรมชาติของตำหนิมุกนะครับ โดยรวมถือว่าสวยแล้วก็ถูกมากๆ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต้นบอกเลยว่า แค่ค่ามุกเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ ตะขอเพชรเนี่ยเหมือนแทบจะแถมไปเลย เส้นนี้ต้นบอกเลยว่าห้ามพลาดครับ ดูความเงางามนะฮะ สีของมุกประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวตะขอเพชรเล่นไฟวิบวับ งานดีจริงๆครับ อย่างที่ต้นบอกว่ากรุเดียวกันเลย เป็นงานบ้านคนที่ได้มาหลายชิ้นนะครับ แล้วก็งานเขาสวย สวยแทบทั้งหมดเลย ที่ด้านที่ได้มานะฮะ เห็นความมันวาวไหมครับ แล้วก็ตัวตะขออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ ใครใส่ก็สวย สร้อยคอมุกเส้นนี้ใส่ออกงานก็ปังครับ เรามาต่อกันที่สร้อยข้อมือเรือนทองฉลุลายประดับเพชรลูกโลกงานเก่าครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบจุดสี่เจ็ด กรัมนะฮะ ประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน หกสิบเก้า เม็ด วัดหน้าเพชรได้ประมาณ สองจุดหนึ่งเจ็ด กะรัต หน้ากว้างของตัวสร้อยข้อมือที่ด้านกว้างสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ความยาว สิบแปดจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย ห้าหมื่ ห้าพันห้าร้อย บาท งานดีจริงๆครับ สร้อยข้อมือเส้นนี้ น้ำหนักดี ลวดลายสวยงาม อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆ ตัวชิ้นงานเขานะครับ จะอยู่บนเรือนทองตรงกลางเนี่ย เขาจะทำเป็นลาย อ่า เหมือนดวงดาวดารานะครับ แล้วก็ตัวสายของเขาเนี่ยจะทำเป็นลายพระจันทร์ งวด อ่า ลวดลายเนี่ยสวยงามแล้วก็ลงตัวเป็นความอ่อนหวานที่ลงตัวจริงๆ ตัวตะขอล็อกก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเรือนหนาไม่บางนะฮะ แล้วก็ไม่บุบบี้ งานอยู่ในสภาพพร้อมใช้ ประดับด้วยเพชรลูกโลกนะฮะ แบบไม่รองซับ ตัวเพชรก็เล่นไฟดีครับ สร้อยข้อมือเส้นนี้พี่ๆสามารถที่จะเอ่อไว้ใช้ใส่ติดข้อมือได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ใช้ทำงานก็ดูดีเรียบร้อย ใส่ออกงานก็ดูดีมีรสนิยมครับ งานดีๆแบบนี้ได้มาในราคาถูกสุดคุ้ม ส่งต่อให้พี่นะครับ อยากให้พี่ๆมีของสวยๆนะครับ ไว้ใช้ในราคาย่อมเยากด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานแหวนเพชรกันบ้างครับ กับเรือนเพชรมาคีนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดสองแปด กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ รวมทั้งวงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดตรงกลาง หนึ่ง เม็ด ประมาณ สิบห้า ตังค์นะฮะ แล้วก็ประดับไล่เลียงด้วยเพชรบริวารอีก ยี่สิบ เม็ด รวม เก้าสิบสอง ตังค์ หน้ากว้างของแหวน หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสองจุดห้า ราคาขาย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ได้เพชรกะรัตหนึ่งบอกเลยว่าถูกมากๆ กดจองมาก่อนเลย เป็นแหวนเพชรนะฮะ มาคีวงเล็ก แต่แจ๋วแล้วก็มีคุณภาพอย่าบอกใครเลยนะฮะ ตัวเพชรที่ประดับแวววาวขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ เพชรตรงกลางเม็ดละ สิบห้า ตังค์ เล่นไฟวิบวับแบบนี้เลย งานดีครับ แล้วก็ข้างในเพชรเนี่ยก็สะอาดใช้ได้เลย อยู่บนเรือนมาคีใส่แล้วดูดีช่วยปรับรูปนิ้วให้ดูเรียวงาม วงนี้นะฮะ เขาจะทำเป็นเพชรเนี่ยเป็นเม็ดๆมาประกบขึ้นรูปกระจุกเป็นมาคี แต่ก็มีคุณภาพมากๆ แล้วก็ดูแบบงานฝังเรียบร้อย ก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลย อยากให้พี่ๆได้มาเห็นของจริงจริงๆครับ พี่ๆจะเห็นถึงความแวววาวนะครับ ของเพชรแบบนี้เลย ถึงจะเป็นแหวนเพชรวงเล็ก แต่ก็มีคุณภาพและก็คุณภาพเกินตัวเขาไปอีก กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ เรามาต่อกันที่งานแหวนเพชรแถวเม็ดใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนทองคำขาวน้ำหนักรวม สามจุดหกสอง กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด ห้า เม็ด รวมประมาณ แปดสิบห้า ตังค์ วัดหน้าเพชรไม่ได้แกะช่างนะครับ ตรงกลางเนี่ยตกเม็ดละประมาณ ยี่สิบห้า ตังค์ แล้วก็อีก สี่ เม็ดบริวารเนี่ยตกเม็ดละ สิบห้า ตังค์ ส่วนหน้ากว้างของแหวนเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่ ราคาขาย สองหมื่นห้าพัน บาท บอกเลยนะครับว่ามีพี่ๆหลายท่านที่แหวนเพชรแถวเม็ดใหญ่ๆครั้งที่แล้วไม่ทัน วงนี้ต้องได้มานะครับ เพิ่งได้มาต้องรีบกดจองมาเลย เดี๋ยวไม่ทันอีกเช่นเดียวกัน ตัวเพชรเนี่ยได้เพชรเม็ดใหญ่ขาวเล่นไฟแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะ ขาวแบบนี้เลยสีแบบนี้ แล้วก็ข้างในเนี่ยตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสวยเล่นไฟแวววาว จุดเด่นของเขาอยู่ที่ตัวเรือน พี่ๆดูที่ด้านข้าง ตัวเรือนเนี่ยเขาจะยกนะฮะ ตัวเพชรเม็ดกลางเนี่ยยกให้สูงกว่าเพชรบริวารเพื่อเสริมให้มีลูกเล่นแล้วก็ตัวเพชรตรงกลางเนี่ยให้เด่นชัด เพราะว่าตรงกลางเม็ดใหญ่กว่านะครับ มันจะได้ดูเด่นแล้วก็ดูสะดุดตา ส่วนเพชรที่ประดับด้านข้างเนี่ยก็ถูกฝังออกมาได้อย่างเรียบร้อยงานสมบูรณ์มากๆ แหวนเพชรแถววงนี้ใส่ติดนิ้วใส่สวยได้ทุกวัน ใครใส่ก็สวยครับ ใส่ออกงานก็ได้กด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานน่ารักงานหวานๆกับแหวนพลอยพุ่มงานเก่านะครับ ตัวเรือนเขาจะเป็นปาหะน้ำหนักรวม หกจุดห้าสี่ กรัมประดับด้วยพลอยแท้หลากสีหน้ากว้างของตัวแหวนนะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า คูณ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ราคาขาย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท กด ซี เอฟ มาได้เลยสำหรับสายงานหวานๆนะครับ ผู้ที่ชอบงานเป็นพุ่มๆ แล้วก็ราคาเบาๆ ต้องรีบกดจองมาแล้วนะครับ ชิ้นงานเนี่ยโดดเด่นด้วยตัวพลอยจริงๆครับ พลอยเขาจะประดับด้วยพลอยแท้หลากสีเช่น ทับทิมโมรานะครับ เล่นไฟวิบวับแบบนี้เลย สวยงามจริงๆ นะฮะ อยู่บนเรือนปาหะเป็นพุ่มความที่เป็นแหวนงานเก่านะครับ เขาก็จะมีความละเอียดแล้วก็ความอ่อนหวานลงตัว พี่ๆดูที่ก้านแหวนแล้วก็ตัวที่ฐานแหวนนะครับ ฐานแหวนเนี่ยเขาก็จะฉลุลายเป็นลายเกลียวนะครับ สวยงาม งานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใส่กันง่ายๆครับ แหวนแบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้วแน่นอน พี่ๆสามารถที่จะไว้ใช้ใส่นะครับ ในวันที่ต้องการความเบาๆความน่ารักนะครับ ใส่ติดนิ้วเนี่ยดูโดดเด่นและเพื่อนเข้ามาทักแน่นอน พลอยสวยเล่นไฟระยิบระยับแบบนี้ กดจองมาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานชิ้นสุดท้ายประจำวันนี้กับแหวนเพชรดอกไม้ไขว้กันบ้างครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์สอง กรัมประดับด้วยเพชรนะฮะ ทั้งหมด สิบสี่ เม็ด รวมประมาณ เจ็ดสิบสี่ ตังค์ หน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบสี่จุดห้า ราคาขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถูกแบบไม่น่าเชื่อ แต่ก็ได้มาถูกก็เลยส่งต่อให้พี่ถูกเช่นเดียวกัน ตัวเพชรที่ประดับเห็นเป็นเม็ด ขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ครับ เพชรนะฮะ ตรงกลางเนี่ยตกเม็ดละ เจ็ด ตังเลยนะครับ แล้วก็ตัวกลีบดอกไม้เนี่ยวัดหน้าเพชรได้ประมาณ ห้า ตังครับ ขาวเล่นไฟดีข้างในก็ตำหนิน้อยนะครับ โดยรวมสะอาดก้านแหวนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่บุบบี้ครับ ตัวเรือนก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เช่นเดียวกัน แหวนแบบนี้เป็นแหวนเพชรนะครับ แนวน่ารักน่ารัก ไว้ใส่ทำงานหรือว่าไว้ใส่ติดนิ้วเพื่อเพิ่มความสวยงามและความโดดเด่นให้กับชีวิตประจำวันครับ ดูความ เล่นไฟของเพชร เห็นไหมครับ เล่นไฟวิบวับแบบนี้เลย งานสวยครับแหวนเพชรงานจิวเวลรี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็ราคาถูกมากๆแบบนี้ ต้นอยากให้พี่ๆที่กำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแบบนี้ กดจองเข้ามาได้เลยนะครับ